นี่ เงินการงานราบรื่น สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่องแขก LIFESTYLE มื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วพี่น้อง ก็มานั่งถ่ายคลิปคนเดียวมื้อนี้ มาบ่มีสาวยุ้ยมานั่งนำมื้อนี้ เพิ่นก็บ่อยู่เนาะ เพิ่นติดภารกิจ เพิ่นบ่เพิ่นบ่มีเวลา ก็เลยมาลัก ก็เลยมาถ่ายคลิปคนเดียว <laughs> ก็ทางหลังห้องก็ทางหลังก็สิรกๆแหน่เด้อพี่น้อง ก็ห้องยังยังบ่ทันได้จัดเนาะ ยังบ่มีโต๊ะมาวาง วางคอม ก็เลยยังปะไว้ซั้นก่อน คอมก็คอมเก่าเนาะ คอมมาจากร้านนั่นแหละ ร้านขายของ บ่อนที่ บ่อนที่เฮ็ดงานนั่นแหละ ตั้งใจว่าสิรับเฮ็ดงาน สุดท้ายรับมาได้อาทิตย์เดียว ฮาร์ดดิสก์พัง ฮาร์ดดิสก์เจ๊งเลย สุดท้ายก็ได้ส่งเงินคืนลูกค้า ซวยแรงอีหลี รับงานมาสุดท้ายอดหลับอดนอนอดหิวมาตลอด เพื่อแต้มรูปเพื่อดาบรูป สุดท้ายเฮ็ดมาใกล้สิฮอดมื้อส่ง คอมฮาร์ดดิสก์ตาย โคตรซวยเลย เป็นหยังที่ซวยสุดๆเลย งานก็หยุดๆหย่อนๆ มื้อเฮ็ดมื้อบ่เฮ็ด มื้อไปมื้อบ่ไปนะ งานก็ได้ มานี่มารับงานออนไลน์ก็มีทางเป็นไปอีก จักสิไปฮอดมื้อใด ชีวิตเอ้ยชีวิต โอเค มื้อนี้ก็ตามคลิปเนาะทุกคนก็ขอบคุณเนาะพี่พี่ชายจากลำปางเนาะ พี่ พี่จำเริญ ถ้าเว้าชื่อผิดก็ขอโทษนำหลายๆเด้อ ก็ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้การเงินการงานราบรื่น เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาแกะนำกัน มาแกะเบิ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวขอแกะเบิ่งก่อน ห้องนี้ก็ย้ายมาใหม่แล้วทุกคน เป็นห้องใหม่ ยังบ่ชินปานใด เป็นห้องใหม่ อ่า เดี๋ยวมาลุ้นนำกัน เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน แคบหมู สิได้ลงไปซื้อกับตำบักหุ่งมากินกับตำบักหุ่งกินกับน้ำพริก หรือว่าแจ่ว กินกับแจ่วเนาะ โอ้ยบ่มีมีดตัด อุ้ยขาดไปแล้ว ขาดไปแล้ว บริษัท ไทยสมุทรประกันชีวิตอ่ะ อ๋อ ตำบลสมพู่ ส่งมาจากลำปาง ลำปาง ขออนุญาตแก้แบบ แบบบ่มี คัตเตอร์เลย อ่าดึงจั่งใดน้อ คัตเตอร์ก็บ่มี มีดตัดก็บ่มี มีดก็บ่มี แกะจั่งใดล่ะ โอ้ย ได้แล้วได้แล้ว เสียงดังขนาด ห้องข้างตาเลยแท้ อือ โอ้บ่ไหว หาแนวตัดก่อน โอ้ย มีดก็อยู่ในนี่ อยู่ใกล้ๆนี่ อุตส่าห์มีแต่เสียงดัง แทนแทนแทน เดี๋ยวขอวางมีดก่อน โอ้ โอ้ โอ้สองถุง โอ้นี่ ส่งมาจาก ของฝากจาก เมืองลำปางนี่ มีสองถุง นี่ เดี๋ยวขอเก็บก่อน ขอเก็บก่อนอืม นี่ สองถุงมักไงนี่ เอาไว้กิน กับตำบักหุ่งแซ่บๆ ส่วนหลายเวลาไปซื้อไปซื้อตำไปซื้อหยังเนาะซื้อส้มตำมักสิซื้อตัวนี้มากินกับเพราะว่ามันสิ รสชาติมันสิ กลมกล่อมมันสิเข้ากันคัก โอเค เดี๋ยวขอเบิ่งในกล่องอีกก่อน โอ้ นี่ มีน้ำพริก มีน้ำพริกพร้อม เดี๋ยวขอแกะลองเบิ่งก่อน มีน้ำพริกนำ โอ้โห คล้ายๆกับ คล้ายๆกับแจ่วบองว่ะ อันนี้ อืมหอม นี่ตัวนี้เป็นน้ำพริก น้ำพริกไว้กินกับอันนี้เนาะ แกะมันก่อน แกะเนาะ บ่ฮู้ว่าเสียงสิได้ยินหรือบ่รู้สึกว่า เจ้าของเว้าเสียงเบาไป ถ้าเสียงเบาก็ขอโทษนำหลายๆเด้อ นี่ โอ้นี่ คล้ายๆกับ คล้ายๆกับหนังเค็ม นี่ อืม เพิ่นให้น้ำพริกมาพร้อม อืม นี่ อืม แซ่บ อืม โอเคเลย ขอกินมันก่อนจักหน่อย อืม โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่จำเริญและก็ขอบคุณทุกๆคนที่เบิ่งคลิปนี้เนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้บ๊ายบาย